ZTV.
หนุ่มเอิร์ธ ปริชญ์มารออยู่แล้วกับยนตรกรรมดีๆจาก Mercedes-Benz จะเป็นรุ่นอะไรนั้นตามเขาไปแซดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเอิร์ธมาอยู่กับที่ Mercedes-Benz Vehicle Preparation Center นะครับกับการทดลองครับครั้งแรกเลยครับกับเจ้าคันนี้ครับ The New Mercedes-Benz C350e AMG Dynamic ครับครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่ Mercedes-Benz Thailand นะครับนำเจ้ารถคันนี้นะครับมาให้สื่อได้มีการทดลองนะครับผมต้องบอกเลยว่ามีการปรับเปลี่ยนหลายจุดนะครับซึ่งทำให้คันนี้เนี่ยน่าสนใจมากขึ้นนะครับ C350e นะครับมีตัวถังให้เลือก4สีนะครับสีขาวครับสีดำครับสีเงินแล้วก็เป็นสีเทานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้จะรถสีไหนกันครับ ตอนนี้นะครับเราได้ขึ้นมาอยู่ในเจ้า C350e ก็รู้สึกนั่งสบายเหมือนเดิมครับ ด้านในเนี่ยใช้จอ 2 ตัวนะครับ MBUX 7 นะครับตัวล่าสุดและจอตรงนี้เป็น 11.9 นิ้วครับ และ Digital Cockpit เป็น 12.9 นิ้วนะครับพูดถึงระบบไฮบริดกันนิดนึงนะครับผมต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ย คันนี้มีโหมดให้เลือกหลายโหมดเลยครับ 5 โหมดครับ เป็นโหมด B ครับ ซึ่งเป็น Hold Battery นะครับทำให้แบตเตอรี่เนี่ย hold นานที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแบบว่าใช้แบตตลอดเวลานะครับ แล้วก็เป็น Electric Mode ครับเจ้าโหมด Electric เนี่ย คันนี้จะเข้ามาเป็นโหมด Full Electric นะก็จะใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 100%แล้วนะครับ โหมดต่อไปครับก็เป็นโหมด Hybrid นะครับ เวลาปรับมานี่รถก็จะคิดเองนะครับว่าจะต้องใช้น้ำมันกับเครื่องยนต์ตอนไหนสปอร์ตก็จะทำให้ทุกอย่างนะมีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับทำให้ feeling การขับเนี่ยดีมากขึ้นนะครับ โหมดสุดท้ายนะครับจะเป็น Individual นะครับ Individual เนี่ยก็สามารถปรับได้เหมือนชื่อบอกนะครับ Individual นี่ ปรับอย่างเช่นนี่นะครับ Drive ก็มี Hybrid Sport Electric แล้วก็ Hold Battery นะครับ เหมือนการขับขี่เลย รวมไปถึงด้านหน้าครับ Digital Cockpit ตัวนี้นะครับ เป็นตัวล่าสุดนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวท็อปเหมือนใน S Class นะครับ ที่มีเป็นระบบ 3WD อันนี้จริงๆ แค่นี้ก็พอแล้วครับ เพราะว่าให้มาตรวัดแล้วก็ความเร็วอะไรอย่างนี้ครบบนนี้เลยครับ พูดถึงดีไซน์นะครับของ C350e ตัวนี้ กระจังหน้าด้านหน้านะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบโลโก้ Honeycomb นะครับพร้อมกับโลโก้ Mercedes-Benz Star นะครับรอบๆกระจังหน้านี่เลยครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนมาครั้งแรกใน C-Class ตัวนี้นะครับก็คือเจ้าไฟหน้า Digital Light ตัวใหม่นะครับซึ่งเป็นไฟหน้าที่ฉลาดมากๆนะครับด้านในนะครับมีกระจกนะครับซึ่งสามารถปรับปิดเปิดได้นะครับในเจ้าตัวไฟหน้าโดยเฉพาะเลย รวมไปถึงนะครับ C350e ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับช่วงล่างระบบใหม่นะครับด้านหน้าจะเป็นสปริงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยได้ทำมาเป็นเจ้า Automatic Air Suspension แล้วนะครับซึ่งเป็น Airmatic นะครับของ Mercedes-Benz นั่นเองครับ Airmatic คันนี้นะครับมีความฉลาดมากๆ เพราะว่าเป็น Airmatic ที่สามารถ Levelization ได้เองนะครับเวลาขนของเยอะๆนะครับเขาเลยใส่ Airmatic มาให้นะครับเพื่อทำการยกรถขึ้นมานะครับเวลาแบบว่าขนของหนักๆอะไรแบบนี้นะครับเพื่อทำให้คันนี้มีความเลเวลแล้วก็ขับได้สนุกตลอดเวลาครับใน C350e ตัวนี้ครับด้านหลังนะครับดีไซน์ผมต้องบอกเลยว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับยังเป็นไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับเขาได้เปลี่ยน Digital Light เฉพาะด้านหน้าเนาะด้านหลังนี่ก็ยังเป็นไฟท้าย LED เหมือนเดิมครับ เรามาพูดถึงระบบขับเคลื่อนของเจ้า Mercedes-Benz C350e ตัวนี้กันนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับเป็น Mercedes-Benz รุ่นแรกๆนะครับที่ใช้เป็นระบบ EQ Generation ที่ 4 นะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่ามีความฉลาดมากๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็นรหัส Euro 5 นะครับ รหัส M254 ครับ M254 นี้เป็นเครื่องยนต์ตัวล่าสุดเลยนะครับที่นำมาใช้นะครับในรถของ Mercedes-Benz เนี่ย และคันนี้นะครับมีกำลังนะครับสูงสุดอยู่ที่ 313 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 550 นิวตันเมตรนะครับทำงานควบคู่กับระบบ Plug-in Hybrid นั่นเองครับ ราคาค่าตัวของ C350e AMG Dynamic คันนี้นะครับอยู่ที่ 3,350,000 บาทครับ เพิ่มจากเจ้า C300e ตัวเก่าประมาณ 300,000 บาทเนาะแต่ว่าถึงแม้จะเพิ่มราคามาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าออปชันเนี่ยจัดมาเต็มมาก ใครนะครับที่สนใจ The New Mercedes-Benz C-Class คันนี้ครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Mercedes-Benz ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ